เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง ข่าววงในหลุดมาแบบนี้ อุ๋งอิ๋งบ่ได้จัดงานขึ้นบ้านใหม่ เอา คือว่าจั่งซั้น สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คน สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ก่อนอื่นผมต้องขอชี้แจงแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าข่าวนี้ผมได้มาจากไสนะครับ เมื่อวานผมได้ไปเบิ่ง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็มาบอกว่า เป็นคนใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งที่เว้ามาแบบนี้นะครับ ได้ถามแม่หน่อยแล้ว ว่ามันเป็นจริงบ่ สรุปคือจริงครับนะ ผมก็ตะลึง เอ้า เฮือนหัวแต่สร้างแล้ว กำหนดการคือว่าต้นเดือน ต้นปีเนาะ ต้นปี 67 สิขึ้นบ้านใหม่ แต่ตอนนี้ยังบ่ได้ขึ้นนะครับ เพราะอิหยังว่าติ เพราะอุ๋งอิ๋งงานหลายครับพี่น้อง คือเห็นนั่นล่ะ คือทุกคนเห็นว่าอุ๋งอิ๋งคืองานหลายแท้ เดือนนี้ก็เต็ม เห็นบ่ ตารางออกมาเต็ม เดือนหน้าก็เต็ม ปิดฤดูกาลไปก็จั่งขึ้นก็ได้ตั๊ว บางคนว่าซี้ บ่ทันได้ครับ เพราะปิดฤดูกาลก็มีงานทัวร์กับสะเดิดแบน บ่แน่นะครับ เผลอๆ อาจจะไปทัวร์ต่างประเทศ ต้องรอคอนเฟิร์มจากหนุ่มโจนะครับ ถ้าได้ไปทัวร์ต่างประเทศก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่ของน้องของ FC ของอีหล่าเนาะ แต่เรื่องบ้านก็ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮ็ดเสร็จแล้วผู้ใดก็อยากขึ้นอยู่แม่นบ่พี่น้อง ถ้าตามประเพณีอีสานของบ้านเฮาก็คือบ่ขึ้นบ้านใหม่ก็นอนบ่ได้ บ่ให้ผู้ใดขึ้นไปนอนขึ้นไปอยู่แม่นบ่ เอาจั่งซี้แล้วกันครับผม สรุปแล้วว่า เขาจะเฮ็ดพิธีน้อยๆ นะครับ เฮ็ดพิธีพอน้อยๆ เอาพี่เอาน้องนะครับ นิมนต์พระอิหยัง คือมาเฮ็ดพิธีน้อยๆ ก่อนนะครับ พอได้พักอาศัย ไปไสมาไสเมื่อยๆ จะได้ขึ้นไปนอนนะครับ คือเฮ็ดพิธีน้อยๆ นะครับ เอาพี่เอาน้องมาก่อนส่ำนั้นครับ ยังบ่ได้บอก FC นะครับ ถ้าสิจัดงานใหญ่ๆ อันนี้ต้องรอคอนเฟิร์มอีกเทื่อนึงว่าสิว่างยามใด อีหล่าอุ๋งอิ๋งสิว่างยามใด เพราะบ้านหลังนี้ได้จากน้ำพักน้ำแรงของอุ๋งอิ๋ง เพราะฉะนั้นบ่ว่าสิเป็นบอสโจ ซอนุช หรือว่าพ่อเอกแม่หน่อยเนาะ อยากให้สมฐานะของอุ๋งอิ๋งว่าซั่นเถาะ เพราะอุ๋งอิ๋งเป็นผู้หาเงินตัวนี้ อยากให้สมเกียรตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอเวลา และที่สำคัญขาดไปบ่ได้คือ FC ทุกคนที่สนับสนุนอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ต้นจนฮอดมื้อนี้ จนมีบ้านมีรถนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความสำเร็จครั้งนี้ก็อยากให้พี่ให้น้องได้มาร่วมยินดีนำประมาณนั้นแหละครับ แต่บ่แม่นเร็วๆ นี้นะครับ แต่บ่แม่นว่าปิดฤดูกาลหรือว่าก่อนปิดฤดูกาล เพราะว่างานอุ๋งอิ๋งหลายเป็นไปบ่ได้ครับ มื้อสันวันดีมื้อใดเขาสิเฮ็ดพิธีตามประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ ขึ้นบ้านใหม่แน่นอนครับผม แต่บ่แม่นพิธีใหญ่นะครับ บางคนเอาไปตีข่าว ตีข่าว อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นเด้อว่า ผมบ่มีเจตนาให้ร้ายใส่ร้ายผู้ใดนะครับ คือบางคนสิเอาข้อความนี้ไปตีความว่าอุ๋งอิ๋งบ่ขึ้นบ้านใหม่แล้ว บ่แม่นนะครับ ขึ้นแท้แน่นอนนะครับ แล้วก่อนสิขึ้นไปอยู่เขาก็เฮ็ดพิธีน้อยๆ นะครับ เฮ็ดพิธีพอภายในครอบครัวก่อนประมาณนั้นแหละครับ ถวายเพลพระ พระมาสวดอิหยังก็ว่ากันไปเนาะ ตามประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ ผู้ลางคนก็อยากไปคือผมนี่แหละ อย่างน้อยเฮาบ่ได้ไป เฮาก็เฮ็ดบุญนำประมาณนั้น แม่นบ่พี่น้องเนาะ อยากไปเห็นนะครับ บ้านอีหล่าเป็นจั่งใดแน่นะครับ บางคนเคยให้มาลัยไป ก็อยากไปเบิ่งความสำเร็จของอุ๋งอิ๋ง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นแล้ว มีแท้แน่นอน แต่บ่แม่นเร็วๆ นี้นะพี่น้องนะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งอาจจะได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตนะพี่น้อง ถ้าฟังเบิ่งหนุ่มโจนะครับ สรุปคือหนุ่มโจ มื้อใดได้ดีลกันลงโตหรือจั่งใดนะครับ ตรงนี้ ถ้าเบิ่งหนุ่มโจนะครับ เดี๋ยวหนุ่มโจเพิ่นสิมาประกาศเองนะ ว่าได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศบ่ คือหมู่เจ้า คือข้อยเห็นนี่ล่ะ มาลัยมาจากเกาหลี มาจากไต้หวัน มาจากสวีเดน โอ้ ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ให้มาลัยอุ๋งอิ๋ง เพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็อยากเห็นคือเฮานี่ล่ะพี่น้อง เฮาคนไทยอยู่ในประเทศไทย เฮายังอยากเห็น อยากไปหา ไปแสดงอยู่ไสก็คนเต็มหน้าเวทีอย่างเงี้ย แม่นบ่พี่น้อง คือกันครับ คนต่างประเทศทุกมื้อนี้ ถ้าเป็นคนไทยไป เขาก็อยากไปใกล้ บ่ว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นนักร้องคนใด ขอให้เป็นคนไทยนะครับ ไปแสดงไปเล่น มันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึกมีกำลังใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ ผมก็อยากให้อุ๋งอิ๋งได้ไปนำนะครับ อย่างน้อยก็ได้ไปพักผ่อนนำ ไปหาเงินนำนะครับ อันนี้ถ้าได้ไปอีหลีก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ข่าวดีของ FC ข่าวดีของอุ๋งอิ๋งนะครับผม ก็ภาวนาขอให้มันเป็นไปได้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใด เว้าบ่ถูกใจไผนะครับ หรือเฮ็ดให้ไผบ่พอใจ ผมขออภัยไว้ ณ ที่แห่งนี้นะครับ ผมบ่มีเจตนาสิให้ร้ายใส่ร้ายผู้ใดทั้งสิ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล ข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้เอามาเว้า คือผมไปเบิ่งมาแล้ว ผมไปเอามาจากช่องช่องหนึ่งแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าจั่งซี้แล้วกันเนาะ สุดท้ายนี้ฝากไว้แหน่เด้อครับ คนมักหมอลำครับผม สวัสดีครับ